เรื่องเล่าผีวันนี้เราจะมาพูดถึงห้องผีผ่าน ทำไมเขาถึงเรียกว่าห้องผีผ่าน จริงๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งฉันจะไม่ขอเอ่ยชื่อโรงพยาบาล เมื่อครั้งที่ฉันเป็นพยาบาลประจำโรงพยาบาล ก่อนหน้าที่ฉันจะมาเป็นพยาบาลประจำโรงแรม เหตุการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นณห้องผีผ่าน ซึ่งจริงๆ แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องพักผู้ป่วย เรื่องราวชวนหลอนของวิญญาณที่พากันมาหลอกหลอนบรรดาพยาบาลทำให้ทุกคนต่างเรียกห้องนี้ว่าห้องผีผ่าน มีเหตุการณ์หนึ่งผู้ป่วยเสียชีวิตในห้องพักนี้ แล้วทางญาติก็ทำการอัญเชิญวิญญาณของผู้ป่วยกลับบ้าน ซึ่งนางพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยคนนี้ก็เสียใจมาก เพราะว่าผู้ป่วยนี้เป็นคนน่ารัก อัธยาศัยดี ทำให้นางพยาบาลที่ดูแลถึงกับน้ำตาไหลที่เขาเสียชีวิตและจากไป ในคืนแรกที่ผู้ป่วยเสียชีวิตไปก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอคืนที่สาม เรื่องชวนให้ขนหัวลุกก็เกิดขึ้น เพื่อนนางพยาบาลของฉันที่ดูแลผู้ป่วยที่ตายไป เริ่มทำงานเวรดึกเป็นคืนแรก เป็นปกติที่นางพยาบาลเข้าเวรดึกเป็นคืนแรก จะมีอาการง่วง เพราะมีอาการนอนไม่หลับตอนกลางวัน เพื่อนของฉันก็แอบงีบบนโต๊ะในห้องพยาบาล แต่เธอก็รู้สึกว่านอนหลับไม่สบายตัว เธอก็เลยว่าจะไปแอบหลับตรงห้องผู้ป่วยคนที่เพิ่งเสีย ทั้งๆที่รู้ว่าห้องนั้นเฮี้ยนแค่ไหน แต่ว่าห้องนั้นเป็นห้องที่เตียงว่าง แถมความง่วงก็กำลังครอบงำอย่างรุนแรง เพื่อนของฉันเปิดประตูเข้าไป ก็พบว่ามีคนกำลังนั่งอยู่บนเตียง แถมยังส่งยิ้มให้เขา เพื่อนของฉันตาสว่างขึ้นมา เพราะใบหน้าอันซีดเซียวของคนที่เป็นผู้ป่วย และเขาก็เพิ่งตายไปเมื่อ 2 วันนี้เอง เพื่อนของฉันกรีดร้องครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อเห็นผู้ป่วยออกมาทักทาย อยากจะวิ่งหนีออกไปก็ทำไม่ได้ เนื่องจากว่าขาทั้งสองวิ่งไม่ออก มันเกร็งและแข็งมาก ได้แต่จำใจฝืนมองผี จนกระทั่งภาพของผีใบหน้าเขียวคล้ำค่อยๆ อันตรธานหายไปแบบช้าๆ เพื่อนของฉันตาค้าง กว่าจะได้สติกลับมาก็เกือบ 10 นาที พอร่างกายขยับได้ก็รีบวิ่ง วิ่งไปที่ห้องทำงานของคุณหมอใหญ่ทันที เพราะในห้องของหมอใหญ่นั้นมีพระพุทธรูปเต็มไปหมด เพื่อนพยาบาลของฉันก็ไปนั่งสวดมนต์ในห้องนั้นตลอดจนถึงตอนเช้า เธอหวังว่าพลังของพระพุทธคุณทั้งหลายที่เธอสวดออกมานั้น จะสามารถขับไล่ผีผู้ป่วยที่ตายไป ไม่ให้ออกมาหลอกมาหลอนเธออีก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าบทสวดนั้นจะช่วยเธอได้ เพราะตั้งแต่เวลาดึกจนถึงตอนเช้า พยาบาลผู้ถูกผีหลอกก็ไม่พบผีผู้ป่วยที่เธอได้ดูแลในวาระสุดท้าย